ยิ้มรับเช้าวันใหม่ ใส่บาตรเสร็จแล้วไปหาของอร่อยทานกันครับ วันนี้พาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ มาทานกับร้านต้มเลือดหมูอินเตอร์ วัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ เพื่อนๆนี่ครับทำน้ำจิ้มรอเลยสำหรับร้านนี้นะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ คือตัวน้ำซุปกลมกล่อมหอมหวานละมุนลิ้นมากๆนะครับเพื่อนๆและยังมีเครื่องแน่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหมูสับ หรือจะเป็นหมูเด้ง ตับไส้กระเพาะกรอบกรอบอร่อยอร่อยนะครับ ในราคาชุดละ 45 บาท พิเศษชุดละ 55 บาท ร้านนี้ยังใช้เป็นตัวใบตำลึงนะครับ แล้วก็ผักกาดหอมนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆ ตามสไตล์ผมเลยนะครับ เน้นพริกไทยอย่างเดียวนะครับ เวลาปรุงนี่ครับเพื่อนๆ น้ำซุปสดชุ่มคออร่อยมา